ในวันนี้นะครับเราพักเบรกจาก Angry Birds ภาค Reload ก่อนนะครับ เรามาอยู่กันใน Angry Birds ภาค Epic นะฮะ ภาคนี้ผมจำได้ว่าผมเคยเล่น แล้วก็เป็นภาคที่ค่อนข้างทำออกมาดีนะครับ ชอบมากตอนนั้น คือมันเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่แตกต่างจาก Angry Birds ปกติไปเลยนะฮะ มีการต่อสู้ใช้แท็กติกต่างๆนะครับ เก็บอาวุธอะไรประมาณนั้น ระบบการเล่นดีมาก คือตอนนี้เนี่ยบน Play Store กับ App Store เนี่ยรู้สึกว่ามันจะโหลดมาเล่นไม่ได้แล้วนะฮะ คือ search หาไม่เจอนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเคยโหลดมาเล่นเนี่ยน่าจะยังกลับมาโหลดเล่นได้อยู่นะฮะ อันนี้คือผมโหลดมาจาก Amazon App Store นะครับ ใช้ App Store ของ Amazon แทน มันยังเล่นได้อยู่นะฮะ อีกสองอันเล่นไม่ได้นะครับ อ่ะมาลองดู ผมว่าน่าจะเติมเติมเงินได้เหมือนกันมั้ง มันเป็นภาคที่ Pay to Win ได้นะครับ ไม่ต้องฟาร์มเยอะ ใช้วิธีเติม แต่ผมก็จำไม่ได้นะว่าเล่นอะไรยังไงบ้าง ต้องมารื้อฟื้นกันใหม่ เจ้าหมูสองตัว ลากไปใช่ไหม ตี เจ้าเลสตัวเดียวนะฮะ ใส่เกราะ ใช้อาวุธดาบไม้ หมูใช้กิ่งไม้ ข้างบนก่อน โอเค ช่วงแรกๆยังเป็น tutorial อยู่ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวจะมีสอนใช้นู่นใช้นี่ ไปอย่างรวดเร็ว อ่ะหมุนหมุนหมุน อืม เกือบได้ เฮ้ย ได้ด้วยเหรอ อ๋อ ถ้าเกิดสามดาวคือได้หมดเลย เจ้าหมูตัวใหญ่มา มีพลิกคราวนี้ ตีไปก่อน ครึ่งขีด อ่ะฮะ ไม่ตีเหรอ อ๋อ สามตาตีทีหนึ่งใช่ไหม ชาร์จก่อน อ่ะฮะ critical ด้วย อือหือ ครึ่งหลอด พลิกมา เสริมพลิก เดือด อืม เรียบร้อย สามดาว โอเค อือหือ เจ้าหมู สามตัว ทำอะไร เจอแล้วตกใจ อ๋อ เพื่อนเรา ออกไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อน มีโล่ด้วย เจอไปก่อนทีหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง อือหือ ดาบ นิ่มมาก ตีไปอีกทีหนึ่ง มีสามเวฟเหรอ มีสามเวฟ มีสามตัวข้างบนเมื่อกี้ โอเค ไม่ยากอันนี้ ตีไป อือหือ ดาบ ดาบขนนก เออ เพื่อนเรา ช่วยเพื่อนก่อนไหม เออ เอามาตีเราทำไมเรา ฮิวด้วย อ๋อ ใส่โล่ ใส่เกราะ ออกมาก่อนเร็ว ได้ไหม หลุดมาแล้ว นี่ไง จอมเวท จอมเวท สายเวท เอา จัดการให้เลยเหรอ ขอบคุณมาก จอมเวท สายเวท อ่าฮะ มาห้าตัวเลยเหรอ โอเค ได้บัฟเพิ่มมาฮะเมื่อกี้ ตีหัวหน้าก่อนเลย จัดการหัวหน้าก่อนเลย ฟับ โอ้โห ตัวนี้ไปก่อน หนึ่งไป เก็บให้หมด ตูม critical ด้วย ไงล่ะสายเวท อย่าดูถูกจอมเวทผม นี่ โอ้โห จอมโจรหมู เจอจอมเวทก่อน สิบสาม สองครั้ง ตีไปก่อน อือ จอมเวทไป ยี่สิบ ดูของจอมเวทบ้างดีกว่าพลิก จัดเลยครับ อ๋อ Combo กับเพื่อน มันเปลี่ยนคลาสได้ครับ มันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด คลาสเลยเหรอ โห คลาสเยอะมาก โจเลสเป็นอัศวินอยู่ เป็นแค่อัศวินธรรมดาตอนนี้ แต่อัพได้ฮะ เป็น superhero knight ได้ ทำยังไงถึงจะอัพตรงนี้ได้ อ๋อ เป็นอีเวนต์ เปลี่ยนเป็น Paladin มี Holy Strike กับ Devotion ใช้ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ ส่วนอันนี้คือ Stone Guard ไม้ตบยุงมา อือ ถุงเท้าเน่าด้วย ไอ้ถุงเก็บของ อันนี้ไป ช็อตไป critical ด้วย ลบเจ็ด สิบห้า ไม้ตียุง สิบห้า ตัวกลางก่อนเลย ไปหนึ่ง ฟ้าผ่าไป นะฮะ ตัวข้างบนก่อน ฟ้าผ่าไป อืม ตุ้ม เรียบร้อย Magic Anvil ตีดาบได้ใช่ไหม ตรงนี้ อ๋อ ของที่เก็บมามาตีดาบได้ Fork Lance สามดาวเลยฮะ บวกเข้าไปอีก ขอบคุณครับ ลูกน้องมาอีกแล้ว ตีตัวนี้ก่อน โอ้โห Chain Attack ฟ้าผ่าไป เรียบร้อย หัวหน้าไม่อยู่แล้วพวกแก กิ่งไม้มาตี นี่คืออัศวินนะเฮ้ย ดูถูกกันไปหรือเปล่า นี่ ฟ้าผ่าไป อืม ฟ้าผ่า เรียบร้อย ได้หม้อต้มมาฮะ ตรงนี้ ส่วนผสมลงตัว สองดาวโหเอ้ย ไม่ยอมสามดาว ขวามือบนนี้คือน้ำยาที่เราประกอบเมื่อกี้ใช่ไหม สมเวทไป วันนี้ขนาดแค่ตัวเดียวนะ ไม่ได้ฟาร์มเลยนะฮะ wave ที่สองมา พลิกมาแล้วต้องใช้ไหมอันนี้ เดี๋ยวสิ ไม่ใช้ข้างบน เก็บไว้ก่อน อ้าวลากไม่ได้ บังคับใช้อีก โอ้โห อันนี้คือน้ำยาฮิวใช่ไหมเนี่ย ฮิวไป ห้าสิบ พลิกไป โอเค เรียบร้อย wave ที่สาม เหลืออีกสาม wave หัวหน้าหมูมา โอเค ตีไป จอมเวทไป ฮิวหน่อย ครึ่งหนึ่ง ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ ไม่เสีย turn ด้วยนะฮะ ใช้ item อ่าไปพลิก Combo อืม ช็อตต่อ ตีอีกทีหนึ่งช็อตต่ออีกตีอีกทีหนึ่ง เป็นไงคุณลุง นิ้วชี้เหรอ ช็อตไปสิ ตีอีกรอบหนึ่ง เรียกพวกมาไหม เรียกมา หมูบินได้ จอมเวทฮะ เสริมพลังให้เพื่อน อ้าว แต่ตัวเองไป ฮิวก่อน ไม่เสีย turn ตีไป อืม ช็อตต่อ โอ้ลดน้อยมากเลย เฮ้ย ระเบิด ส่งระเบิด โอ้โห น้ำยาฮิวหมดแล้วอะนึกว่าน้ำมะนาว กล้วยปั่นฮะ ดูโฆษณา ได้หนึ่งขวด อ่ะ ดูโฆษณาก่อน <laughs> อ่ะ ดูโฆษณาเรียบร้อย ไหนล่ะ ไหนอะ อ๋อ นี่ไง ใช้เลย ขอบคุณครับ อ่า ช็อตก่อน ระเบิดไป ตีอีกทีหนึ่ง เพิ่งจะลดไปขีดหนึ่งครับ โจมตีแรงมาก มาแล้ว จัดไปเลยครับ Combo ตีไปก่อนทีหนึ่งช็อต ตีอีกทีหนึ่งช็อตอีกทีหนึ่งตีอีกทีหนึ่ง โอเค ซ้ำ อืม ระเบิดมาอีกแล้ว เออ ดูโฆษณาไม่ได้แล้วด้วย ถ้าจะซื้อก็คือสิบบาท สู้ก่อนดีไหม สู้ไปเลยดีกว่า มา อือ อ่า ตีไป ไม่รอดแน่เลย เลสไปแล้วครับ เหลือแต่จอมเวท อืม โหลดน้อยมาก โอ้โห เออ ชุบได้ไหมเนี่ย ชุบได้ไหม พลิกมาแล้ว โอ้สิบบาทเลยเหรอชุบเอามา โอเค ใช้พลิกไปเลย ปิดท้าย มันต้องฟาร์มนะฮะ ต้องฟาร์มก่อนแล้วค่อยมาเล่นใหม่ เอ๊ สามดาว โอ้ยหีบสมบัติไม่ได้ อือหือเหมือนบังคับเหมือนจงใจอ่ะ ให้กดใหม่สิรอบนี้ได้แน่นอนนั่นไง <laughs> ทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอเคกล้วยปั่นสามแก้ว พร้อมเงินนิดหน่อย การเดียน เอาเปลี่ยนได้เลยเหรอ ใช้เหรียญเงิน นี่ไงการเดียน โอเค เมื่อกี้คืออันนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ การเดียนคืออันไหนคืออันนี้ เปลี่ยนคลาสเลยนี่ เปลี่ยนคลาสเลยครับเป็นการเดียนนึกว่าเปลี่ยนเป็นอันนี้ อยากให้เปลี่ยนเป็นอันนี้เท่ดี Superhero Knight แต่เปลี่ยนไม่ได้อ่ะโอเคครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ